พี่น้องมาเด้อจ้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งตาเพ็งบนไซมอง มาได้ปลาเยอะแยะเลย ยายกรยังไม่มาเลยไปขุดกระปู วัวก็ยังมาตั้งไม่ออกคอกเลยโอ้ย แต่สอกับเจ็บขาขี่รถมากกับอะไร โอ้ถือคักถือปลาเค็งบ่นี่
เออ
กะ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 
ว่าใส่ถึง
พี่น้องเบิ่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 ง
มีแต่ปลาเข็งคันหูว่าถือปลา
คือได้ปลาเค็งหลายแท้
จักว่าหูแล้วมันถือเฮ็ดจังได
เบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง
เออ
นี่
พูดในถุงปุ๋ยอีกเต็มอยู่
นี่ นี่แต่ปลาเข็งล้วนๆโอ้ยอาตันใกล้มาอันนั้นเลย
นี่แต่ปลาเข็งไอ้ต่อยเลย มองข่อยขาดหมดเลยว่ะ
บันไดนี่มันจะได้ถือแต่ปลาเข็งนี่
พูดสุดหมด
สุดลวด บ่เคยไปใส่เพราะเถื่อเป็นบ่ ฮะ
เคยไปใส่อยู่ตั้งแต่น้ำมันยังมาทัด
ก็เลยบ่ฮู้จักสิโปดเลยว่าติ
ว่าสิปลดญี่ปุ่นมันก็โดนดีสปันแค่นปลดญี่ปุ่นกับปันนี่ก็ยังบ่ทันมาเลย
เสียจังไหนล่ะบัดนี้ปลาเข็งล้วนๆเลยวันนี้พี่น้องเสียปลาแดกบ่ ยายก้อนกับใต้สวีวีอีกล่ะคือ
เฮ็ดแนวใด คันเคยฮู้ว่ามันถือว่าเข่งข่อยสิบ่ใส่หัวมันเด้
เออ มันก็หลายเกินเหตุเนาะ
เออ
ดินเดียวๆอยู่กับมีพี่น้อง หลายจุฬานกับบ่ฮู้ปดแล้วหลายเกินกระดอยายสอนแล้วเด้อนี่
มองข่อยขาดเบิดอย่างว่านี่
เฮ็ดบ่ได้ดอกเด้อ ป้าอย่างอื่นแค่แน่ป้าเข็งว่าสั่น เบิ่งจะได้แมงวันต้อมมึงหึงพี่น้องเอ้ย
พูดในถุงปุ๋ยนี่
ป้ามีเงียงนำเลยปลูกบดหยาก เงียงมันหลาย บดอยู่ผู้เดียวอยู่นั่นแหละให้ยายก้อนมาก่อน สวยแล้วพระท่านได้ออกคอกเลยมื้อนี้4 โมงแล้วหาปลาไปทอดกินนี่นะนี่ ปลาไปทอดกินดีกว่าเว้ย ดูพริกยายสอนเริ่มสวยแล้วนี่ อันนี้ก็เบียร์อันนี้ มะเขือเทศนี่ก็เบียร์ ผักอีตูนะพี่น้อง ปลูกไว้กินเอง นี่ดอกไม้งามบ่พี่น้อง ให้ว่าหน่อยกินบักหมี่ หาเก็บกินได้บักหมี่มัน โอ้ยไม่ขอกโอ้ย จักโมงล่ะสิได้ออกเฮ้ โอ้บ่ได้ออกคอกง่ายดอกมื้อนี้ ยังกับมายัง เอ๊ะ ดูพี่น้องแดดแดดแดดตัวนี้แดดแห้งอะไร วันนี้ได้สอนปลูก อันนี้กระเทียมใส่กระถางไว้ ต้นหอมต้นกระเทียม ใส่กระถางไว้ <laughs> เฮ็ดลิ้นดอกพี่น้องเอ้ย นี่ต้นดอกไม้ยังเขาเอิญนี่ เนาะ นี่ดอกนี้สวยแล้วใบอันนี้ก็สวยแล้วคนยายเพี้ยนมาเอาไปปลูกเด้อ แค่นี้นะจ้ะพี่น้องจ้า รักสุขุสุโคนนะจ้า เนาะ เดี๋ยวจะเดินดูดอกไม้อีกรอบๆเนาะ มักแต่ต้นนี้แล้วมันงามนี่ นี่ สวยจริงๆนะเธอ พอแล้วพอแล้วร้อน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  นี่สวยไหมคะ ใบก็สวยนะคะนี่ ดอกอันนี้ก็สวย ดอกหญ้าอะไรก็ไม่รู้